สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันก็จะมานำเสนอการประยุกต์ใช้ เอ ไอ นะคะ โดยที่หัวข้อในกลุ่มของพวกเราเลือกทำก็คือโปรเจกต์การนับจำนวนวัวในฟาร์มค่ะ โดยที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ทางด้านเกษตรกรรมค่ะ โดยที่ปกติในฟาร์มต่างๆ ก็จะมีการเช็คจำนวนสัตว์ในฟาร์มนะคะ ผู้จัดทำยกกรณีฟาร์มวัวมา ก็จะมีการเช็คจำนวนวัวตอนปล่อยวัวออกไปอยู่นอกคอกนะคะ แล้วก็เพื่อความสะดวกสบายและความแม่นยำ ผู้จัดทำจึงได้นำวิธีการใช้โปรแกรม Python นะคะ มาใช้นับจำนวนวัวนะคะสำหรับขั้นตอนการทำงานและผลการดำเนินงานนะคะ ก็อย่างแรกก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็สร้างโปรเจกต์และอัปโหลดไลบรารีที่จำเป็นเข้าไปนะคะ ส่วนหน้าตาของโค้ดก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยค่าที่ผู้ผู้จัดทำ setup ไว้นะคะ ก็คือบรรทัดที่ ห้าสิบ นะคะ บรรทัดที่ ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นจำนวนวัวที่ต้องการจะให้ detect นะคะ สมมุติว่าเรา setup ไว้ที่ สาม ตอนนี้ก็คือถ้าสมมุติมีวัวครบวิ่งผ่านกล้องไปแล้ว สาม ตัวก็จะแจ้งเตือนที่ไลน์นะคะ ส่วน frame detect จะเป็นจำนวนวินาทีที่ detect วัวแต่ละตัวนะคะ โดยที่เมื่อ detect ครบ สาม ตัวเนี่ยจะแจ้งขึ้นไลน์แล้วก็เป็นคำว่า cow detect แล้วก็บอกจำนวนวัวที่ set up ไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลการดำเนินงานที่กล่าวเข้าไปข้างต้นนะคะ ก็คือเมื่อ set up ไว้สมมุติว่าเรา set up ไว้ที่ หก นะคะ ก็คือ detect ไปแล้ว หก ตัว ถึงจะแจ้งขึ้นไลน์ว่า cow detect แล้วก็บอกจำนวนวัวที่มีค่ะ